สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะผมบอสแองเจิลนะครับพาคุณผู้ชมมาที่ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะฮะตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่ที่อำเภอเมืองนี่เองนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาสักการะบูชานะครับ ก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เพิ่งตั้งได้แค่ หก ปีเองครับ ครับเมื่อเราเดินเข้ามาในสถานที่นี้เนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือ เหตุผลแล้วก็ ประวัตินะครับ ประวัติคร่าวๆของการตั้งสถานที่แห่งนี้ขึ้นมานะครับ สมัยครั้งที่เสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่านะครับ พระเจ้าตากเนี่ยนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยนะฮะก็ได้รวบรวมไพร่พล ตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าออกมาตั้งเมือง อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับ ได้สะสมกองกำลังไพร่พลทหารจนเข้มแข็งนะฮะ แล้วก็ยกทัพไปตีค่ายพม่าที่บริเวณโพสามต้นนั่นเองครับ ก็นับว่าเป็นการกอบกู้เอกราช ในสมัยนั้นในกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จนะครับ ซึ่ง วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ตรงกันกับวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันสามร้อยสิบ นะครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้นนะครับ ก็สามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้นะครับ แล้วก็ได้สถาปนากรุงธนบุรีนะครับ ขึ้นเป็น เมืองหลวงแทนในช่วงนั้นนะครับ และในช่วงนั้นนะครับ ก็ยังมีหัวเมืองใหญ่ๆ หลาย ๆ เมืองนะครับ ที่ ไม่ขึ้นกับเมืองหลวง ก็ยังมี หลาย ๆ เมืองไม่ว่าจะเป็น ทางอีสานนะครับ ทางลาวทางเขมรนะครับ ก็สมัยนั้นเนี่ยนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ยกทัพไปปราบหัวเมืองต่างๆ ได้สำเร็จนะครับ โดยครั้งนั้นนะครับ ได้มีเจ้าพระยานครราชสีมานะครับ ได้ร่วมกันกับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ โดยการยกทัพไปปราบได้สำเร็จนะครับ และได้ร่วมอัญเชิญ พระแก้วมรกตกลับคืนสู่ประเทศไทยได้ด้วยในช่วงนั้นนั่นเองนะครับ ครับผมเมื่อเราเดินเข้ามานะฮะในสถานที่แห่งนี้ก็มีจิตรกรรมนะครับ เป็นภาพวาดนะฮะเกี่ยวกับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาพของการใช้ชีวิตของผู้คนในยุคนั้นนะครับ รวมถึงภาพของเหตุการณ์การสู้รบกันระหว่าง พม่ากับไทยในยุคนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับทำให้เราได้นึกถึงในยุคนั้นว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะครับ ครับทั้งหมดนี้นะฮะก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชม อยากจะมาสักการะนะครับ ก็สามารถมากันได้นะครับ วันนี้หมดหน้าที่ของ What Angel แล้วนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ